ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน ก็มาพ้อกันนะครับ ห่างหายกันไปหลายมื้อ บ่ได้มาเฮ็ดเอ่อเลขเฮ็ดเบอร์ให้พี่น้องเบิ่งนะครับติดธุระ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิมาสรุปนะครับเป็นเลขสองตัวล่างก่อนเนาะสรุปไปเลยอันนี้เป็นเลขบน เลขล่างก็ เดี๋ยวตามที่ ได้ลงเด่นลงหยางไว้นั่นแหละ นะครับเป็นสูตร สูตรเด่นล่างสูตรวิ่งสูตรหยังก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็วิ่งหนึ่ง เจ็ด สาม แปด เก้า สี่ติดเป็นเลขวิ่งเบิร์ดได้พวกนี้แต่ละสูตรละสูตรนะครับ หนึ่งคือเลขวิ่งเจ็ดเลขวิ่งสามเลขวิ่งแปด สี่ เก้าเบิ้งตัวใดมันสิรุดนะครับวิ่งแต่ละสูตรวิ่งได้หกตัว อันนี้เป็นสูตรเด่นธรรมดานะเป็นสูตรเด่น เด่นล่างนะครับ เด่นสามเด่นเจ็ด ห้าหกนะครับสี่ห้าหก ห้านี่ก็เด่นพอสมควรนะมันมีสามตัว หก นี่ก็มีสองแต่มันบ่ติดเลขวิ่งแต่มันแบบแบบไปติดเลขวิ่งเจ็ดนะผมจะจับแบบบ่ประมาทให้นะครับ จับแบบไม่ประมาทแล้วเขาก็จะเอาแต้มมาตัด นะแต้มก็คือตัวนี้นะครับแต้มที่ผมได้ลงไว้ให้นะ หนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดนะเดี๋ยว เอ่อ หาปากกาก่อนแม่ <laughs> คาดจะว่าบ่ได้หาปากกาอยู่ อืม ตัวน้อยอยู่บ่น้อยอยู่เนาะ เห็นอยู่ดอกว่า สรุปเป็นเลขล่างนะครับเดี๋ยวผมจะจับก่อนนะว่ามีตัวใดแน่ <coughs> ก็จริงผมก็ได้นั่งจับไว้แล้วล่ะว่านี่แต่ว่ามันนั่งจับนั่งตัดเองแล้วล่ะแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เบิ่งไปก่อนนะมันหลายตัวเดี๋ยวเราจังตัดนะครับ นะถ้าเกิดว่าหนึ่งมานะครับห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง เดี๋ยวค่อยตัดนะครับ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้า สี่นะทั้งเบิดทั้งมวลมันนะครับลายโตพอสมควรหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ ยี่สิบชุดคุณนะ ยี่สิบชุดนะครับ ยี่สิบชุด แต้ม สองตัว ล่าง แต้มที่ลงไว้ให้ก็คือ นี่นะเอามาร่วมกันทีเดียวเลยบัดนี้ อ่า ศูนย์หนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมเรียกไมค์ก่อนเป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้าก็แล้วกันเนาะ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปดเก้านะ แต้มล่างนะครับศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้า ห้าหนึ่งนะครับตัดทีมเลยมันบ่มี ห้าหนึ่ง มันเป็นหกแต้มนะครับแต่ว่าแต้มข้างบนมีหกตัดหาหนึ่งออก ห้าสองก็คือเจ็ดห้าสามเป็นแปดห้าสี่เป็นเก้า โอเคห้าสองห้าสามห้าสี่เข้าแต้ม หกหนึ่งคือเจ็ดหกสองเป็นแปดหกสามเป็นเก้าหกสี่เป็นศูนย์หกนี่เข้าแต้มเบิดนะครับตัดบ่ได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ก็ตัดบ่ได้ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสองแต้มสองแต้มข้างบนมี แปดสี่ตัดทิม ศูนย์หนึ่ง สองสามสองสามบ่มีแต้ม ตัดออก อ่ะมันก็สิเหลือสิบเจ็ด เพราะว่าผมเอาแต้มมาตัดนะครับ แต้มมาตัด ที่นี่ ถามถึงตัวเด่น นะผู้ลางคนเพิ่นก็โอ้มันหลายโพด หลายโพดเพิ่นว่า ซื้อบ่ไหวดอกมันหลายตัวปานนั้นเพิ่นว่า อันนี้ส่วนตัวนะผมสิตัดเป็นส่วนตัวให้นะครับ ตัวที่ผมชอบนะ แต่ว่าพี่น้องจักสิมักนำบ่มักนำกะบ่ฮู้คือกันนะ ผมมักตัวนี้ สามตัวนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามหกสี่ นะ แปดหนึ่งนี่ก็เก้าแต้มแปดหนึ่งนี่ก็งามอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่เข้าสูตรอันนี้ปานใดแต่ว่ามันติดอยู่เลขวิ่งนะครับนี่ ถ้าผู้ใด มั่นใจนะครับ เลขวิ่งแต่ละสูตรละสูตรนี่ก็ได้ ก็เจ็ดหนึ่งก็อยู่ในสูตรนะครับแปดหนึ่งในสูตรเก้าหนึ่งในสูตร เจ็ดสามในสูตรอยู่แล้วนะ แล้วก็เจ็ดสี่ก็อยู่ในนี้นะ เจ็ดสี่ที่ผมลงให้นี่แหละ แล้วก็ สูตรที่มีหากับหก มันเป็นสูตรเด่นอยู่แล้วนะครับ มันยังบ่หลุดนะ สามสี่ห้าหกอันนี้ก็ได้หาหกเจ็ดมันส่วนที่หากับหกหากับหกนะครับหา มันก็เลยมีเลขหามาอยู่นี่นะครับ เกิดว่าหาหามันที่มาอีกอยู่บ่ถ้าห้ามาก็คือห้าหาได้หาแค่นี้นะครับหาสองหาสามหาสี่แค่นี้ เพราะว่าหาหนึ่งมันบ่เข้าแต้มนะครับหาสองหาสามหาสี่ หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกสี่นี่ศูนย์แต้ม นะครับ หกสี่ศูนย์แต้มเพราะว่า ถ้าว่ามันชนนะครับชนหาหกหาหกนะแล้วทีนี้สี่มันอยู่สี่อยู่นี่ สี่สี่นะครับแล้วก็ติดเลขวิ่งนำเพราะฉะนั้นนะครับ หาสี่หกสี่เจ็ดสี่นี่ก็ อย่าประมาทนะครับห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ แต่ส่วนตัวอีดีผมมักเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามนะครับหกสี่ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ติดเลขวิ่งนะพี่น้องนะ ผมก็เลยเอามาใส่ให้นะครับแล้วมันก็เข้าแต้มน้ำนะ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งนะติดเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งผมก็ลงให้เบิ่งแล้วล่ะมันอยู่เหลี่ยมใดดอก วิ่งแต่ละสูตรละสูตรนะนะ นะครับ หาบ่เห็น เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเหลี่ยมนี้ก่อน อันนี้ก็อีกสูตรหนึ่งมั้งนี่อืมนี่ก็สูตรหนึ่งคือกัน ผมเอา เอาเด่นส้นเด่นนะครับแต่ก่อนนี่ มันพี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะ เอาเด่นส้นเด่นมาใส่กันนะครับ เอา มันก็ออกตรงของมันนะครับสามเก้าก็ออกตรงเก้าเจ็ด อันนี้เจ็ดสาม เจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม อันนี้แปดเก้าห้า สาม ห้า สามห้าหนึ่งบ่ออกหนึ่งเก้านะหนึ่งเก้า อันนี้ก็ ได้ศูนย์ห้านะครับออกศูนย์ห้ามันติดตัวน้อยเนี่ยนะแต่อันไหน ออกห้าหกนะห้าหก ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าห้านะที่ผมเคยจับให้แต่ว่า มันก็บ่ได้ปักหลักนะครับ ผู้ลางคนอาจจะสอบชุดนี้ก็ได้นะครับชุดนี้ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งห้าติดอยู่นี่เบิดแหละครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งห้าแต่ว่าผมจับไหม มัน ผมตัดตัวนี้ออกนะ หนึ่งเจ็ดเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าก็อยู่ในสูตรนี่ละสูตรที่ผมลงให้เบิ้งนี่ละ นะเจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าได้เท่าไรนี่ นะก็ตามนี้นะครับ แล้วแต่พี่น้องนะแล้วแต่ดวงนะครับอันนี้ก็ได้ <laughs> ผมก็บ่ฮู้คือกันถ้าผมฮู้มันก็ รวยไปแล้วล่ะ ก็เป็นไปตามสูตรนะ อันนี้ก็อีกสูตรนึงนะครับเป็นสูตรเลขล่างนี่ก็ได้ ก็ผมเอาประกบให้เบิ้งประกบให้ดูก็คือ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองสูตรนี่ละนี่ สามสี่ห้าหกกับห้าหกเจ็ดนี่ แต่ว่าผมมาประกบให้เบิ้งแค่นึงนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ้งอีกหน่อยก่อน นี่นะครับ คือการประกบ อันนี้ตัวที่เอามาบวกนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งนะนี่ผมเอาปากกาขีดไว้หลักสิบครั้งที่หนึ่ง ให้บวกสองคงที่นะเห็นไหมได้สอง สองบวกสอง ห้าบวกสอง ได้แปด แปดบวกสองได้ห้า ห้าบวกสอง หกบวกสองนะครับ ซึ่งมันจะได้เลขสามตัวนะสูตรนี้ แต่ว่าสูตรนี้จะได้สี่ตัวสูตรแรกนะครับก็คืออันนี้นะสำหรับพี่น้องที่เขาไม่ไม่ผู้ที่อยู่ก่อนกับเบิ้งไป นะผมอธิบายเบิ้งว่ามันบรุษนะครับเลขห้ากับเลขหกนี่ก็ได้ การตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้านะครับ สูตรนี้ได้ห้าสูตรนี้ได้เก้าออกห้าเก้าอันนี้ได้แปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้หกเจ็ดแปดชนที่เจ็ดกับแปดนะมันออกสามแปด อันนี้ได้สี่อันนี้ศูนย์ออกที่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์นี้ได้หกออกที่สี่หก สี่กับแปดออกแปดสี่ศูนย์ กับศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ นะเจ็ดแปดเก้าศูนย์อันนี้ก็ แปดเก้าศูนย์ชนที่แปดเก้าศูนย์ออกหนึ่งเก้านะครับ อันนี้สูตรนี้หนึ่งสองสามสี่สูตรนี้สี่ห้าหกถ้าเป็นตัวชนจริงก็คือเลขสี่นะ แต่ที่นี้มันออกหนึ่งห้ามันก็เข้าที่เลขหนึ่งเลขห้านะมันยังบ่มีสูตรใดผิดนะครับ มันเข้าของมันมาเรื่อยๆนะ จนมาอ่าถึงสูตร นี่เนี่ย สูตรแรกนี่สองตัวมันก็มาได้นะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งออกหนึ่งเก้านะสูตรนี้ได้ศูนย์หนึ่งสองนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามอันนี้สี่ห้าหกออกศูนย์ห้านะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามอันนี้ได้สี่ ห้า หกมันออกศูนย์ ห้านะครับ วันที่ผ่านมาสอง สาม สี่ ห้า วันอ่าอีกสูตรนี้จะได้หก เจ็ด แปดห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดนะครับได้หก เจ็ด แปด ได้เท่าไรเนาะอ่าให้เอาใส่ตรงกลางเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะสูตรนี้นะ ทีนี้งวดนี้นะครับ สี่บวกสองเท่ากับหก หกก็อยู่ตรงนี้ห้า หก เจ็ดนะครับห้า หก เจ็ด อันนี้ได้อ่าสาม สี่ ห้า หกนะครับมันต้องติดละ อาจจะเป็น นั่นแหละหรืออาจจะเป็นหก สี่เลยก็ได้นะครับหก สี่ สี่ หกเลยก็ได้ ผมก็เลย <coughs> ก็มันก็จะงวดล่ะเดี๋ยวผมนับก่อนเด้อ แต่ว่าไอ้สูตรแรกนี่ก็ พี่เด้ตั้งแต่พี่เด้ มันจะออกสอง สี่ก็คือผุละตั้งแต่ต้นปีเฮาผุละก็มาผิดอยู่งวดเก้าแปดงวดหนึ่งนะครับที่ว่ามันเด่นสี่ตัวของมันนี่ ผมก็เลยมาจับไอ้ใส่กับสูตรนี่ให้เบิ่งตั้งแต่งวดที่ออกห้าเก้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่งวดนะครับมันยังบ่หลุดจากจากสูตรนะ ก็คือ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนี่นะครับ สูตรสามสูตรสี่นี่ <coughs> มันอยู่เหลี่ยมใดดอกผมบ่มาให้เบิ่งโอเคนะครับ กับเว้าเงาพอสมควรว่าสิบ่เว้าหลายก็เป็นชุดสรุปล่างนะครับเอาตามนี้ ให้พี่น้องไปเลือกเอา นะ ห้ากับหกนี่กระเด็นพอสมควรยังว่ามันทิ่มบ่ได้นะครับ เจ็ด แปด เก้านี่ก็เป็นติดเป็นเลขวิ่งเด้ นะ ถ้าออกเจ็ดหนึ่งเลยนี่ก็ สูตรพวกนี้มันสิผิดบ่ถ้าออกเจ็ดหนึ่งเลยนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นเจ็ดหนึ่งนะ แต่หนึ่งก็คือเลขวิ่งนะ แต่เจ็ดหนึ่งนี่ก็ หนึ่งมันไม่มันไม่ติดอยู่ในนี่เลยนะครับ อาจจะเป็นเจ็ดสามหรือเจ็ดสี่มากกว่านะแต่แต่ผมก็วงเจ็ดหนึ่งไว้ นะเพราะว่ามันเป็นเลขประจำ ประจำผมนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด อาจจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับเพราะว่าสามกับสี่นี่มันติดอยู่ทุกสูตรเลย เนี่ย สาม สามกับสี่ สามกับสี่ สี่นะครับแล้วก็สามกับสี่มันก็ติดติดเลขวิ่งเพราะนั้นเจ็ดสามเจ็ดสี่น่าจะเด่นกว่า เอา แถมอีกตัวหนึ่งนะครับ เอาก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละผู้ใดมักตัวใดก็เอาตามนั้นนะครับหรือว่าผู้ใดสิซื้อเบิดนี่ก็จักตัวละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกตัวนะครับ สิบหกตัวเลขล่างนะ ไปวิ่งไปรูดเอานะครับ เป็นชุดสรุปสองตัวล่างนะเดี๋ยวผมจะสรุปสองตัวบนให้ วันประมาณวันวันศุกร์วันเสาร์เนาะเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นเลขสามตัวสองตัวบนให้ อันนี้คือเป็นชุดสรุปแล้วนะครับเป็นเลขล่างนะ จริงสูตรหลายอยู่เด้แต่ผมบ่ได้ลงให้นะครับอีก สามสี่ สูตรพุ่น อีก สามสี่ สูตรเดี๋ยวผมบ่ได้ลงให้นะ แล้วก็ หกเจ็ดแปดนี่ก็ถือว่าเด่นพอสมควรนะครับ หกเจ็ดแปด นั่นละก็ยังว่าแล้วแต่ดวงพี่น้องละบาดนี่ ถ้าผู้ ผู้สิเลือกไปเล่นนะครับ อาจารย์ทำไมไม่พูดถึงเก้าหนึ่งเลยว่าไอ้ผมอ่านในคอมเมนต์เนาะ ครับเก้าหนึ่งมันก็เด่นแต่ผมว่าน่าจะติดเลขดังไปแล้วล่ะ นะแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ ติดไอ้ สูตรดังๆเพิ่นนะแปดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ เพราะว่ามีพี่น้องกระทรงลงทรงไล่มา มาหาผมอยู่ อันนี้ล่ะอันนี้ก็เป็น อ๋อสิบคนหนึ่งบวกสองคงที่ได้หกเจ็ดแปด ผมลงให้แล้วบอก อ๋ออันนี้ของงวดก่อนนะครับ ของงวด ไอ้ สิบหกเมษาหุ้นนะครับ ที่ว่ามันได้หกเจ็ดแปดนี่ ไอ้งวดก่อนผมก็ลงมาของผมตลอดแล้วครับไอ้นี่ศูนย์ห้านี่ก็ลงนะได้สี่ห้าหกออกศูนย์ห้า ได้หกเจ็ดแปดอันนี้ผมก็ลง ก็คือถ้าว่ากันไปแล้วก็คือตัวอันนี้นะครับที่ว่าได้หกเจ็ดแปด ก็ใส่จริงนะครับเป็นสูตรใส่จริงใส่มาแล้วงวดนี้ได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดก็คือสูตรที่สองนี่แหละ นี่เดี๋ยวไปเห็นกระดาษอันใดก็เอามาให้เบิ่งอันนั้นผมก็ได้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละนะเป็นจุดสรุปแล้วไปหาซื้อรถรถลอตเตอรี่กันนะครับ อันนี้เด้อแต้มมันก็ได้ ศูนย์หนึ่งเจ็ดแปดเก้านะ จะเป็นแต้มคู่หรือแต้มขี้บุ๊กงวดนี่ ถ้าแต้มคู่กับแต้มศูนย์แต้มแปดนะ แต้มศูนย์แต้มแปดแต้มศูนย์กันนี่แล้ว หกสี่เจ็ดสาม นะ เจ็ดหนึ่งนี่สูตรพวกนี้มันสิหลุดเบิดเลยบ่แต่ว่าเจ็ดกระเด็นพอสมควรนะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเจ็ดมาจริงๆน่าจะเป็นเจ็ดสามเจ็ดสี่นะ โอเคนะครับเอาตามนี้นะ เป็นสรุปล่างนะครับ สวัสดีครับ